อ๋อบัดนี้โค้งสุดท้ายโค้งท้ายสุดดิบัดเนาะ ให้ว่าท้ายสุดละไป อีกจังมือเรียกออกมื้อนี้วัน มื้อนี้สามสิบแล้ว
เบือนมือ
มื้อเฮือมื้อเฮือเรียกออกแล้วอีกมื้อนึง
สองวัน
อืมอีกมื้อนึงมื้อที่สองก็เรียกออกแล้ว
มันจะได้
มื้อนี้ฟันฟันคักๆเน้นนะคักแล้วเด้อโอ้ศูนย์สามเลี้ยวไปถือตาแล้วเนาะ
ไม่สิแล้ว ตามสูตรเนาะ
ตามสูตรเนาะเฮาก็ว่าไปตามสูตรนี่แหละ
ตามสูตรตามสูตร
ลังเทียสูตรมันก็ได้กันอยู่นี่แหละลังเทียก็ได้
อืม
บ่ลังเทียหรอวะมันก็เข้าต่อกันมาหลายงวดแล้วเติบละ อันนี้มันหยังนี่ปลานี่
หาสิคาดดอก
โอ้สิหาที่หาอันคัดออกติ เอาเบิ่งดูมัน
คาดดอก
ตัดดับอยู่บ่พ่อมัน
มีอยู่
บ่
อ่าอันนี้คือตัวเลขโค้งสุดท้ายอีเลียเหรอ
แปด สองแปดสาม แปดสี่ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ศูนย์ สอง ศูนย์สามศูนย์สี่ อันนี้ มามา มาเจอกับสูตรนี่
อืม
เข้าสาม เข้าสี่ เรียกที่ติด ติดศูนย์มีเท่านี้ นี่
ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่เลขที่ศูนย์
นี่ ทั้งนี้ก็มีติดศูนย์ก็มี
โอ้ยสีมันหางเงาปาน
ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์ห้าเท่านี้
แยกอันไหนเป็นบนเป็นล่างบ่นี่ ชุดใดเป็นบนเป็นล่างที่เฮ็ดอยู่นี่เป็นบนเป็นล่างนี่
นี่สูตรบน
ครับผมโอ้นี่สูตรบนชุดนี้
มองมาส้นซุ่มนี้นี่
ครับ
มันซื้อได้บ่เรียกคนผู้มาศูนย์เก่า
เอ้า มาแล้วบ่เลขคนโพ่บัดนี้
มาที่เที่ยวก็สิบเก้าหูรู้เนาะ
อืม
เสียกสามชั้นให้เพิ่นหาร้อยก็มีเนาะ
อืม
ยำมือสับ
อืม เอาเบิ่งเฮามาเบิ่งเลขเฮานี่ล่ะงวดนี้เป็นได
ไอ้จังซี่ละเอามาเนี่ย นี่ให้เท่านี้ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์
เนี่ยเก้าศูนย์คือเป็นเลขเก้าสองตัวสั่น
เก้าเก้า
โอ้ยผมจะเพี้ยนซะบ่
อืม
วันนี้ ซูมมันติดหลังก็มีเท่านี้นี่ ศูนย์สองก็จะขาทิมจำนี่
อืม
เนี่ย คือว่าจังสั่นเนาะมา
ศูนย์สาม ศูนย์สี่เท่านี้
มีศูนย์สามกับศูนย์สี่
ศูนย์สองมันดับสองเนาะ
มันดับสอง
โอ
เสียมาไว้บนบ่เนี่ย
ตัดอ้อก เอาไว้บนโอ
โอ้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 ดับทางล่างแมันบ่ครับ
้ ศูนย์สองเอาไปใส่บนแทน
แต่สั่งหลัง
แต่ว่าบนมาได้
มาได้
อ๋อ
อืม
เอา
คือนี่มันดับสี่บนเนาะเอาลงมาล่างได้สินี่นี่
อืมเอาเครื่องมาผสมประสานกันให้เรียบร้อยแล้ว
มาเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เขียนไปในได้อันไหนเป็นบนเป็นล่างบัน
นี่บน
ขีดขันไว้รถวะ
อืม
ล่าง
อืมอ่าเห็นไหม
นี่
ล่างมีสองคู่
ที่ตัวนี้ตัวมันได้ตัวนี้
อืมเอาบัดนี้วงตัวใดบัดนี้สองคู่หัน
อืม มากตัวนี้อยู่เนี่ย
อัน
ออกอีกก็ออกได้
ศูนย์สามเนี่ย
ศูนย์สาม
ครับ
ไอ้เลขซุ้มแปดสองแปดสามแปดสี่มันนี่บ่เอาจักตัวบ่
มันบ่ติดศูนย์เนาะมันเรียกมันวิ่งศูนย์เนาะ
โอ้มันบ่ติดศูนย์ โอ้เลขมันเด่นศูนย์มา
เนี่ยเรียกมันดิน
วิ่งศูนย์บนศูนย์ล่างมาตั้งแต่โค้งแรกไว้เดี๋ยวนี้แมันบอกที่พอวิ่งมาให้
เออนี่นี่นี่มันก็ศูนย์เนาะมันก็เก้าที่นี่อยู่นี่
ครับ
อืม
มันก็ติดศูนย์สามศูนย์เจ็ด
บนบนบนก็วิ่งศูนย์บ่ล่างก็วิ่งศูนย์บนวันนี้
วิ่งทั้งบนทั้งล่าง
เอาแล้วบัดนี้ไอ้ดับเด้ดับบนอีหยัง
ดับบนสี่
ดับบนสี่ดับบนสี่งวดนี้
อืมมันก็เลยลงไปทางล่างได้
ดับล่างสองที
ดับล่างสอง
อ๋อ
โอ้ดับบนสี่ดับล่างสองเอา
แต่ว่าสองขึ้นบนได้สี่ลงล่างได้อ
ขึ้นได้
อืมื
มชัดเจนชัดเจน
สลับกันได้
ให้ให้ว่าบนมีสี่คู่วันต่อไปหลังจากที่
ครับ
นี่เท่านี้ละ
ซับไปซับมาแล้ว
นี่เท่านี้ละ
ล่างมีสองคู่
อันคุณว่าศูนย์มันมักสีไปอยู่ทางหลังบางวันนี่เดี๋ยวเบิ่งคือมีแต่ไปแต่อยู่ทางหลังแต่ข้างบนนะ
บนมันผันมาจังซี่ล่างมันมาจังซี่นี่
บนศูนย์อยู่หน่วย บนศูนย์
เพราะว่าแล้วมันวิ่งส้นกันเนาะนี่มันต้องมาหลักสิบ
ครับ
ตามตามสูตร
อืม
อ๋อมันชน
มันชนศูนย์กับชนหนึ่งกับชน
นี่เจ็ดแปดเก้ามันเป็นตัวประกบนี่
ครับ
อืม
นี่ คือว่ามันกับเข่าดิ
อืม
<laughs>
แต่สิอยู่หน้า นะอยู่หน้าอยู่หลังก็ซื้อกลับไปกลับมาแม่นบ่คุณพ่อ
เออครับได้ก็ได้กันมีหลายเงิน
กลับน้ำ
<laughs> มีหลายเงิน
มันก็เป็นตะครับอยู่ดอกเลขสองคู่หนึ่งเนาะ
มีเงินเป็นหาเพื่อใส่เลยเนาะ
<laughs>
เอ้ย
ว่าเพื่อนผู้มีเงินบ่อยากซื้อหลายตัวดิติ
มัวแล้ว มักตัวนี้นี่เรียกกิน
ครับ
บน
บนมักเก้าศูนย์
เก้าศูนย์ศูนย์เก้าอะไรสิกล้าบอก
โอ้เก้าศูนย์ศูนย์เก้าบนมักเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
แนวล่างก็มากตัวนี้แหละมากทั้งสองตัวเลย
ศูนย์สี่กับศูนย์สาม
นี่ศูนย์สี่มันสิมาบ่เลขสี่
อืม
<laughs> คนก็สั่งมันแต่นี่
เขาคือว่ามักแต่เลขสี่ที่ ว่าเพื่อนว่านี่จักศูนย์มาผสมประสานกันค่อยคัดกล่องออกมาแล้วเปลี่ยนลักษณะนี้
หนึ่ง สองสามผล
สามสูตรคัดออกมาเหลือซ้ำนี่
สามสูตร สี่สูตรตัวประกบ
อืมจีกับสูตรตัวประกบเอาง่ายๆว่าสี่สูตร
สี่สูตรมันจะเข้าบ่
เอา จะลองเบิ้งกะอีกสองมือถ้าเราหูจักว่าเขาว่าเขาอะไร
มันก็จะเข้าเนาะบางหันเนาะ
ครับ
มันต้องตัดทิ่มไปสิ
เลขเขาไปตัดเลขเขาทิม
ตัด ฮอด ห้าแปดเลขติดห้าก็มี สี่แปดห้าแปดห้าเก้าสิเนาะ
ครับ
เนี่ยตัดทิ่มหมด เอาแต่แปดยังไว้พุ่นแปดสองแปดหนึ่งไว้
อืม ครับ
มีเท่านี้แหละ
เนาะ เอา
นี่แหละ
นี่ซ้ำนี่ก็เอาซ้ำนี่แต่แล้ว
อืม
ก็สิได้อธิบายสู่ เอฟ ซี ฟังว่าเออเจียนเงียบ เพิ่นให้จังสั้นจังซี่เด้อบนให้ตัวนั้นตัวนี้เด้อสาเหตุจังสั้นจังซี่
อันนี้มัน อันนี้มันเก้าศูนย์ตัว
โค้งสุดท้ายโค้งท้ายสุด
เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
เออเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
เอาบ่มีหยังเพิ่มเติมเลยนี่นะพ่อนะ
บ่มี
อ่ะ
บ่เรียกมันพัวชื่อได้บ่ อ่านหมดแล้ว
เลขวันพ่องวดวันนึงเพิ่นเข่าสมเลขวันพ่อ
เก้าสิบเก้าที่
เอาเพิ่นให้เลขสิบเก้าตัวเดียวเลขเลขวันพ่อ
ครับ ครับยังบ่ให้สามคู่วันนี้ก็ให้สามคู่
งวดนี้ก็ได้มีตัวใดเนี่ยชื่อได้บ่พ่อ
มันมีตัวนี้ ศูนย์เก้า สองเก้า สี่หก นี่
โอ
ตัว้นี้ สี่คู่หนึ่งเลย
ศูนย์เก้าสองเก้ากับสี่หกเท่านั้น
สี่คู่หนึ่ง
งวด เพิ่นให้ถือจังหวัดแล้วเลขวันพ่อที่ว่านี่
งวดนี้ละงวดที่แปดมันผิดงวดตั้งสิบแปดตันตัว
โอ้ให้ถือมาทุกงวดเลยนะ
เออเพิ่นให้สิบเกียรมันออกสิบแปด
เอาเพิ่นไปเอาน้ำจังไหนเลขนี่คือแม่นคักแน่แท้
เพิ่นนั่งออก
โอ้เป็นเป็นเลขนั่งสมาธิ
เรียกนั่ง
อืม งวดนี้ก็ได้ศูนย์เก้าก็มาเข้ากับเลขปลาพอดีต้น
เขาอยู่
อืมนั่นเห็นบ่ศูนย์เก้าสองเก้าแล้วก็สี่หกเนาะอันนี้เลขวันพ่อวันเถอะ
เมื่อซุมนี่มัน
วัดเพิ่นอยู่ไสที่นี่
พูดฟังว่ามันแดงเส้นผม
โอ้โห
ให้ว่าวัดไอ้นั่นบ่วัด กลางทงหันบ่ครับ
เออวัดกลางตรงมาแต่ทั้งมันแดงเส้นมาเขาสิเขามัน
ครับ
ทางทางเขาขายอุปกรณ์ก่อสร้างตะกี้
พูด พุ่นละทั้งพุ่นละ
อืมนั่นโอ้ยสิได้
ไปถามดูเขาจะบ่อยลงหรอกยูทูบ
บ่
มันสิดัง
โอ้เจ้าที่ไปถามน้องมึงว่าจังไหนเนาะที่ไปที่มาแต่ว่าแปดงวดติดมาแล้วที่
แปดงวดผิดงวดหนึ่ง
แปดงวดผิดหนึ่งงวด
ผิดงวด
หลังจากมันไปผิดงวดใดงวดเลขออกเลย
ผิดงวดสิบ
สิบเจ็ด
สิบแปด
ฮะ
สิบสิบแปด
งวดสิบแปดงวดสิบแปด
สิบแปดเพิ่นให้สิบเจ็ด
เพื่อนสิบเจ็ด
โอ้เพิ่นให้สิบเจ็ดออกสิบแปด
ให้สิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบสามงวดนั้นมีสิบเจ็ดสิบสามแล้วครับตัวใดผมไปอยู่เมื่อนั้นงวดนั้นผมเข้าไปอยู่
อืม มันเลยบ่ติด
อืม
ครับเพิ่นว่าเพิ่นบ่ฮา เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ให้เลขแต่ว่าเพิ่นเขียนติดไว้หลักเสากกเสาเรียบร้อยแล้ว
อืม
ห่วยสิไปตามให้ เอฟ ซี ก็นะไปตามให้ เอฟ ซีเอามาเป็นแนวทางก็นะ
ไปรอบมองดูว่าเพิ่นจะ
ครับพี่น้องมีประกาศจะเลยนะครับเด้อเอาไปฟันไปเสียงมันครับโค้งสุดท้ายแล้วครับพอเสี้ยนเงียบเล่าให้มา กับบ่จีหังนะครับอืมเพิ่นก็เน้นมาให้วงกลมให้เรียบร้อยครับพี่น้อง มักชื่นชอบก็ไปเสียงไปฝันมันครับเป็นแนวทางนะครับเด้อพงผู้เลยนำเสนอพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งนี้ชมกัน ก็กราบขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงพารวยครับ หวังว่าสิบ่พลาดคลิปไม่เด็ดต่อไปครับโค้งสุดท้ายให้มีลำลำลำเรื่อยๆทุกท่านทุกคนตัวหน้าตัวตากันนะครับเด้อให้ถึกรางวัลใหญ่ๆกันทุกท่านทุกคน อ่า สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงครับเอาไว้คลิปหน้ามาพอกันไหมครับ กับสวัสดีครับ